หวู่เฟยหยานรู้ดีว่าสมาชิกในตระกูลหวู่ทุกคนต่างก็มีแรงจูงใจที่เห็นแก่ตัวเป็นของตนเอง ตระกูลหวู่แบ่งออกเป็นห้าสาขา แต่ละสาขารับผิดชอบหนึ่งในห้าเขตการปกครองทางทหาร โครงสร้างนี้จัดตั้งขึ้นโดยหวู่เฟยหยานเอง คล้ายกับระบบเจ้าผู้ครองนครห้าองค์ แม้ว่าพวกเขาจะเป็นข้าราชบริพารของจักรพรรดิ แต่พวกเขาก็จะไม่ยอมให้คำสั่งของจักรพรรดิสำคัญกว่าผลประโยชน์ส่วนตัวของตนเองอย่างแน่นอน ดังนั้น กองบัญชาการทหารทั้งห้าอาจไม่ได้ละความพยายามในการค้นหาหลินว่านเอ๋ออย่างแท้จริง สำหรับกองบัญชาการทหารทั้งห้าแล้ว พวกเขาไม่ได้สนใจว่าหลินว่านเอ๋ออยู่ที่ไหน หรือว่าเธอยังมีชีวิตอยู่หรือเสียชีวิตไปแล้ว ถึงแม้ว่าพวกเขาจะเป็นศิษย์ของหวู่เฟยหยาน และได้ทุกสิ่งทุกอย่างในวันนี้มาก็เพราะเธอ แต่พวกเขาก็รู้ดีว่าชีวิตที่ดีของพวกเขานั้น แท้จริงแล้วสร้างอยู่บนรากฐานของห้ากองบัญชาการทหาร ตราบใดที่กองบัญชาการทหารทั้งห้ายังคงอยู่ แม้ว่าหวู่เฟยหยานจะเสียชีวิตไปแล้ว ตระกูลหวู่ก็ยังคงสามารถใช้ชีวิตอย่างสุขสบายได้ต่อไป ในทางตรงกันข้าม หากหวู่เฟยหยานยังมีชีวิตอยู่ เธอจะคุกคามตระกูลหวู่มากกว่า เพราะเธอทำอะไรโดยไม่คำนึงถึงผลที่จะตามมา และตระกูลหวู่ก็อาจถูกชักจูงได้ง่ายด้วยเจตจำนงของเธอ สิ่งที่หลินว่านเอ๋อกังวลคือชีวิตหรือความตายของหวู่เฟยหยาน แต่ถ้าหวู่เฟยหยานตายไป ก็คงไม่ใช่เรื่องเลวร้ายอะไรสำหรับตระกูลหวู่ หากไม่มีจักรพรรดิอยู่เหนือห้ากองบัญชาการทหารแล้ว ผู้บัญชาการสูงสุดของห้ากองบัญชาการทหารแต่ละกอง ก็จะเป็นจักรพรรดิ หวู่เฟยหยานเข้าใจหลักการนี้ดี ตระกูลหวู่ไม่ได้ใส่ใจชีวิตหรือความตายของเธอมากนักหรืออย่างไร เอาล่ะ งั้นให้หัวหน้าครอบครัวเหล่านี้ได้ลิ้มรสความหมายของการมีชีวิตอยู่ชั่วนิรันดร์บ้างเถอะ หวู่เทียนหลินรู้ถึงเจตนาของหวู่เฟยหยาน จึงกล่าวอย่างนอบน้อมว่าข้าจะนำพระราชดำรัสของจักรพรรดิไปแจ้งแก่ขุนพลทั้งห้า หวู่เฟยหยานขมวดคิ้วเล็กน้อยแล้วกล่าวว่า แจ้งให้ผู้อาวุโสทั้งสามทราบว่าข้ามีเรื่องจะบอกพวกเขา หวู่เทียนหลินรู้สึกประหลาดใจ แต่ไม่กล้าถามอะไรเพิ่มเติม เขาจึงกล่าวอย่างนอบน้อมว่า ฝ่าบาทโปรดรอสักครู่ ข้าจะไปแจ้งแก่ผู้อาวุโสทั้งสาม กว่าสิบนาทีต่อมา ชายชราทั้งสามคน ซึ่งมีอายุเกือบสองร้อยปี เดินออกมาด้านนอกวังของหวู่เฟยหยานด้วยกัน หัวหน้าผู้เฒ่าอู่โบหลินกล่าวอย่างนอบน้อมว่า ฝ่าบาท ข้าพเจ้าโบหลิน ผู้ใต้บังคับบัญชาของพระองค์ พร้อมด้วยโบเหวินและโบจงขอเข้าเฝ้า เข้ามาสิ หวู่เฟยหยานกล่าวอย่างใจเย็น ทั้งสามคนรีบผลักประตูเปิดออก แล้วเข้าไปข้างใน ค่อยๆเดินเข้าไปหาหวู่เฟยหยาน และโค้งคำนับอย่างนอบน้อมว่า ขอถวายความเคารพแด่ฝ่าบาท หวู่เฟยหยานพยักหน้าเล็กน้อยแล้วกล่าวว่า ข้าเชิญผู้อาวุโสทั้งสามมาที่นี่ในวันนี้ เพราะมีบางเรื่องที่ข้าต้องการหารือกับท่าน หวู่ปอหลินกล่าวด้วยความเคารพทันทีว่า ฝ่าบาทโปรดออกคำสั่งด้วย หวู่เฟยหยานเหลือบมองทั้งสามคนแล้วกล่าวว่า ข้าได้ส่งเทียนหลินไปแจ้งแล้วว่า ใครก็ตามที่จับหลินว่านเอ๋อได้ ในสังคมโปชิงทั้งหมดจะได้รับรางวัลเป็นทองคำและเงินจำนวนมหาศาล และครอบครัวทั้งหมดของเขาจะได้รับอายุยืนยาวขึ้นอีกร้อยปี อย่างไรก็ตาม ด้วยความแข็งแกร่งของผู้อาวุโสทั้งสามในตอนนี้ เว้นแต่ว่าข้าจะหาเม็ดเขียวอมตะเจอ หรือช่วยท่านเปิดวังนิวานข้า อู่เฟยหยาน ก็ไม่สามารถเพิ่มอายุไขให้ท่านได้อีกร้อยปี ดังนั้นผู้อาวุโสทั้งสามไม่ต้องกังวลเรื่องนี้ ทั้งสามคนสบตากัน ไม่มีใครเข้าใจความหมายของวูเฟยหยานเลย ถ้าเราไม่อยากให้พวกเขามาวุ่นวาย แล้วทำไมเราถึงเรียกพวกเขามาที่นี่ เพื่อพูดเรื่องทั้งหมดนี้ล่ะ ยิ่งไปกว่านั้น เมื่อถึงเรื่องการเปิดพระราชวังนิวาน พวกเขาทั้งสามต่างก็มีความไม่พอใจอยู่บ้าง เพราะพวกเขาต้องเก็บตัวอยู่แต่ในบ้านมานานถึงร้อยปี หากพวกเขาอดทนและมุ่งมั่นต่อไปอีกสักสิบปี พวกเขาก็อาจจะเปิดพระราชวังนิวานได้ทีละแห่ง เมื่อเปิดพระราชวังนิวานได้แล้ว อายุไขของพวกเขาก็จะยืนยาวเกิน สองร้อย ปี หรืออาจจะมากกว่า สองร้อย ปีด้วยซ้ำ